ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไม่ใช่กับเนตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ถนนคนเดิน จังหวัดอุดรครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผม นี่กำลังจะเข้าไป ชม บรรยากาศนะครับผมพ่อค้าแม่ค้ามัน มีอย่างขายของ อย่างนั้นนะครับ จะได้พาพี่น้องไปเบิ้งไปชมนะครับ นี่กับบรรยากาศเป็นลานทุ่งศรีเมืองครับผม จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกันเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศ ก่อนจะเข้า รถจอดหลายมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้คนอาจจะเดินหลายมื้อนี้นะครับนี่ก็เป็นลานทุ่งศรีเมืองนะครับผม เดี๋ยวไป เข้าไปชมทั้งตลาดถนนคนเดินครับพี่น้อง เนี่ยก่อนเข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองวัดอุณหภูมิครับผม เพราะว่าไม่ตั้มเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นติดโควิดครับผม เป็นมือที่10แล้วครับไม่ใช้ บ่ติดนะแม่ตั้มครับผมตรวจ2 มือตรวจเท่านึงครับบ่พอเชื่อนะครับผม ปลอดโควิดนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ ที่คอยวัดอุณหภูมินะครับผม มากับ วัดอุณหภูมินะครับผม ที่มาว่าก็จะเป็นตลาดรองเท้ากันครับพี่น้องทางเข้ามา เพราะว่ามันจะมีทางเข้าอยู่ประมาณ 3-4 ทางครับผม นี่ก็เป็นทางเข้าทางเทศบาลนะครับผม นี่บอนไซครับพี่น้องต้นมะพร้าวนะครับผม หลากหลาย ที่มากับผัดไทย20 บาทครับผม นี่เลยครับ คึกคืนครับพี่น้องเพราะว่าฝนตกครับผมบรรยากาศพอได้อยู่ครับพี่น้อง พอได้ชมครับผม ความเมตำเป็นสั่งปอเปี๊ยะทอดนะครับผม นี่เลยครับร้านประจำของเมตั้มเลยครับผมแนะนำเลยครับเนี่ยคนกำลังเลือกผักอยู่เลยครับผม ว่าประกาศคำฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ถนนคนเดินยังได้ฝนตกยังนั่นตัวนี้ พ่อค้าแม่ค้าเก็บประทันเลยครับผม นี่เลยครับผมแซ่บๆเลยครับผม
ของพี่กี่ชิ้น ได้แล้วใช่ไหม อัน สองใช่ไหมคะ
ของผม3นะครับ3ชิ้นนะครับ
5 บาท
นี่นะครับถุงหยิบผักครับผม
มันยิ้มมันยิ้มมันยิ้มเนี่ย ไปมาก
ผักนี่ผักแบบบุฟเฟ่เลยครับผม
บุฟเฟ่ค่ะ ยุคนี้เป็นยุคของผู้บริโภคขอให้มีเงินกินได้หมด
3 ชิ้น
3 กับ 2ได้หรือยังคะลูก
ยังไม่
น่าดู
กำลัง
2 ชิ้นใช่ไหมคะ ของพี่ใช่ไหมคะ
จ้า
2 ชิ้นนะคะ
นะครับตั้งแต่10 บาทครับผม จนถึง15 บาทนะครับ นี่ครับผม
จัดใส่กล่องไว้ค่ะลูกหนูที่ใส่กล่องไว้ค่ะ อันนี้ของใครคะ
ขอบคุณครับ ครับผม ไปชมกันต่อแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ฝนกำลังพุบพำพุบพำมา นี่ไงเดี๋ยวออกมาเพื่อนชัยก็จะมาซื้อปลาหมึกนะครับผม ร้านยำ สุดยอดเลยครับผม นี่ก็หมาล่าครับพี่น้องนี่ มาข้างในนี่เริ่มจะลงเลงครับผมเพราะว่า คนจะไปอยู่ทางโซนของกินครับผมมีอีกโซนนึงครับผม เพราะเมื่อกี้ฝนมานี่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเก็บกัน แต่ประทันเลยครับผม
จะกินอะไรกัน จะกินอะไรกัน
นี่ก็ ทางเข้าอีกทางนึงครับพี่น้อง นี่เลยครับผม ทั้งศาลหลักเมืองครับพี่น้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางของเทศบาลนะครับผม นี่ มีโชว์รูมรถ MG มาพร้อมครับผม เนี่ยสวยงามเลยครับ แต่ก่อนเสร็จนี่ พ่อค้าแม่ค้าจะขายของหลายเด้อพี่น้องเพราะว่า ช่วงโควิดนี้ ก็เจ้าเพิ่งปล่อยมาแม่ค้าเพิ่งก็เลยเพิ่งมาได้บ่หลายนะครับผม นี่คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วฝนมาครับผม เดี๋ยวพ่อชัยก็จะขอกลับก่อนครับพี่น้อง ตั้งแต่ก็พ้อกันคลิปหน้านะครับผมตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ครับคลิปนี้มาเดินถนนคนเดินชมบรรยากาศ ครับผมตั้งแต่ก็ฝากพี่น้องนะครับผมไปติดตามในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้พ่อใจเมตั้มสวัสดีครับ